Carried out successfully in good faith by both sides. Thank you very much.
นะครับ ก็เป็นการแถลงสั้นๆของคุณภูมิธรรมที่บอ กว่าข้อตกลงนั้น
Thank you very much, Your Excellencies, for the statement.
ครับซึ่งเป็นการ ตอกย้ำถึงสิ่งที่ไทย
เมื่อสักครู่เป็นการแถลงข่าวหลังจากฝ่ายไทยและกัมพูชาได้พบกันที่ปุตราจายาของมาเลเซียนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เราจะเห็น3คนที่เข้ามาร่วมการแถลงข่าวก็คือนายอันวาร์ อิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย สมเด็จคุณมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีไทยนะครับผมสรุปประเด็นคร่าวๆแบบนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานหมุนเวียนของอาเซียนประจำปีนี้แถลงผลการหารือในวันนี้ก็คือจะมีการหยุดยิงทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปตามเวลาท้องถิ่นนะครับจากนั้นรัฐมนตรี กลาโหมของไทยและกัมพูชาจะจัดการประชุม GBC หรือคณะกรรมการทั่วไปในวันที่ 4 สิงหาคมที่จะถึงนี้ด้วยทางด้านของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตก็แถลงขอบคุณมาเลเซียที่ทำหน้าที่ในการประสานไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในครั้งนี้นะครับบอกว่าเป็นการประชุมที่ผ่านไปอย่างราบรื่นด้วยดีนะครับส่วนนายภูมิธรรมเวชยชัยก็ให้ความเห็นไปในลักษณะเดียวกันนี่เป็นภาพรวมของการเจรจาที่เกิดขึ้นเมื่อเวลา 15 นาฬิกาตามเวลามาเลเซียหรือ 14 นาฬิกาตามเวลาในไทยนะครับท่ามกลางการจับตามองจากนานาชาติถึงผลของการประชุมในครั้งนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผลที่ได้ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณเชิงบวกของทั้งสองประเทศก็คือการหยุดยิงทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขแต่ว่าในรายละเอียดเรายังต้องติดตามการพูดคุยรายละเอียดของทั้งสองฝ่ายต่อไปในการประชุม GBC ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 4 สิงหาคม มี แถลงเพิ่มเติมของคุณมาเน็ตด้วยนะครับบอกว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการฟื้นฟูความไว้เนื้อเชื่อใจกันและความมั่นใจกันของทั้งสองประเทศด้วยนะครับ